สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำกับดักแมลงวันทองนะครับที่เขาชอบมาเจาะ พวกผลไม้เรานะครับถ้าเราปลูกไว้อย่างเช่นฝรั่งนะครับมะม่วงนะครับ จำพวกนี้นะครับแมลงวันทองชอบ มาเจาะนะครับแล้วก็ฝังไข่ไว้นะครับเพื่อที่เขาจะ ขยายพันธุ์เขานะครับ ทำให้เกษตรกรนะครับ ได้ผลผลิตไม่เต็มที่นะครับหรือใครจะปลูกไว้ รับประทานเองนะครับ ก็จะทำให้ผลไม้เรานะครับพอเขาแก่เขาจะสุกแล้วนะครับเขาก็จะเน่าเกิดการเน่านะครับ เพราะว่าแมลงวันทองเขาก็ฝังไข่ไว้นะครับวันนี้เรามาทำกับดักกันง่ายๆนะครับอุปกรณ์เราก็จะมี ขวดน้ำอัดลมนะครับ ท่อ PVC นะครับที่เราตัดไว้นะครับก็จะทำตัดเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหยื่อล่อนะครับก็คือใบกระเพรานะครับ เพราะแมลงวันเขาชอบกลิ่นของ ใบกระเพราครับที่เราเด็ดมาแล้วนะครับเขาจะมีกลิ่นออกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกับดักกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะเจาะ รูขวดเรานะครับ เราก็จะเจาะให้เล็ก กว่า ท่อ PVC เรานะครับเพื่อที่เราจะได้ ทำการ ใส่ท่อ PVC ไปให้เขาแน่นนะครับ นี่ครับเราเจาะให้เล็กกว่านะครับ หรือถ้าใคร ไม่มีแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับใช้มีด คัตเตอร์นะครับเจาะเอาก็ได้นะครับ ก็เจาะให้เล็กกว่า ท่อ PVC เราหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็จะเจาะใหม่นะครับ นี่ครับก็เจาะให้ เล็กกว่า ท่อ PVC เรานะครับเพื่อที่เราจะได้ใส่ให้เขามีความแน่นหนานะครับ นี่นะครับส่วนของฝาผมก็จะเจาะรูตรงกลางครับเพื่อที่ เอาไว้ร้อยเชือกแขวนไว้นะครับ หรือถ้าใครไม่เจาะก็ได้ครับสามารถเอามัดไว้ตรง ปากขวดนี้ครับก็ แขวนไว้แบบนี้นะครับ นะครับก็เจาะรูแบบนี้นะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับเราก็จะ เอาใบกะเพรานะครับ มาขยี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปในคอขวดนะครับ ต้องขยี้นะครับเพราะว่ากลิ่นเขาจะได้ออกนะครับ ครับใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดัก ทิ้งไว้นะครับ จากที่เราใส่ใบกะเพราครับเราก็จะเติมน้ำนะครับเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำประปานะครับ ครับก็เติมน้ำไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแมลงวันทองครับได้กลิ่นเขาก็จะ เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะเอามาแขวนไว้ ที่โรงเก็บรถนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเราทำกับดักนะครับเราจะไปแขวนไว้ที่สวนเรานะครับเพราะว่าก็เป็นการดึงดูดให้แมลงวันทองเขาเอามาหาอีกนะครับ เราต้องดักไว้นอกสวนเรานะครับ เพื่อที่จะให้แมลงวันในสวนเราบินออกมานะครับแล้วก็มาติดกับเรานะครับ นี่ครับเราก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า แมลงวันนะครับเขาจะ แมลงวันทองครับว่าเขาจะมาเข้าหรือเปล่านะครับ ที่เราใส่น้ำครับเพราะว่า เวลาแมลงวันทองบินเข้ามานะครับเขาก็ตกน้ำนะครับแล้วเขาจะบินไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเขาตายนะครับ ก็ ถ้าตัวที่ยังไม่ตายเราก็จะเอาไปปล่อยนะครับที่ในป่าในดงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแขวนไว้นะครับ ผมก็ได้เอาออกมาครับตอนนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนเห็นนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันมืดนะครับ ก็แมลงวันทองนะครับเข้ามาเต็ม ขวดเลยนะครับเข้ามาเยอะมากนะครับ นี่ครับตัวที่ตกน้ำก็ตกน้ำไปนะครับ นี่ครับที่เขาตกน้ำนะครับ นี่ครับก็ วิธีนี้นะครับ ถือว่าได้ผลนะครับได้ผล 100% เลยนะครับ เพราะว่าถ้าแมลงวันทองบินเข้าในรูนะครับเขาก็จะ ออก กลับมาไม่ได้นะครับเห็นไหมครับดูตรงคอขวดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวการนะครับทำให้ผลไม้เรานะครับ เน่าแล้วก็เสียหายนะครับ นี่ครับก็เป็น ศัตรูของ ชาวสวนผักนะครับ สวนผักสวนผลไม้นะครับแมลงวันทองนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับคือเอาขวด เปล่าของน้ำอัดลมนะครับที่เราซื้อมา ดื่มกินนะครับแล้วก็ เหลือขวดไว้นะครับก็ ไม่ต้องเอาขายนะครับสามารถ เอามาดักแมลงวันทองได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มี สวนผลไม้นะครับอาจจะ บ้านเราอาจจะปลูกพวก ฝรั่งนะครับอย่างนี้หรือปลูกผักนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ก็เอามา กำจัดแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ ก็ เข้าเยอะมากนะครับ เราใช้แค่ใบกะเพรานะครับแล้วก็ น้ำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ